ค่ะขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนพารวยค่ะ ค่ะมื้อนี้แอดกับพาพี่น้อง FC มาอยู่ที่บ้านพ่ออ้วนนั่นเองค่ะพี่น้อง FC พ่ออ้วนก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็มาตามตัวเลขแนวทางกับเพิ่นเนาะค่ะ เป็นความฝันของเพิ่นนั่นเองค่ะพี่น้อง FC ค่ะถ้าเขามาแล้วก็ขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเฮาค่ะ ทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ ค่ะก็มารับชมรับฟังนำกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพ่ออ้วน
ครับ
ค่ะ ค่ะพ่ออ้วนได้ยินข่าวว่าฝันดีค่ะพ่ออ้วนก็มีโชคมีลาภกับความฝันอยู่เรื่อยค่ะพ่ออ้วนทางช่องของเฮาก็ได้ มีโอกาสมาถ่ายทำเนาะค่ะพ่ออ้วนฝันละไปค่ะ
โอ้ยฝันว่าเขาบอกนั่นละ
โอ้ฝันว่าเขามาบอกเลขผู้มาบอกเลขนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนาะ
สุดนี้ แม่น เป็นผู้ชาย
ผู้ชาย ผู้ชายผู้เฒ่าบ่ค่ะ
แต่ว่ามันเฒ่า
โอ้
สุดก่อนเขาว่า990เออ
โอ้สุดก่อนน่ะมาบอกอีกผู้เก่านี่บ่ค่ะ
เออ เออ สุด สุดก่อนกับผู้ชายนั่นล่ะ
ค่ะ
มันออก09สุดนั้น
ค่ะ
สุดนี้เขาบอก2002ว่าซั่น
โอ้ โอ้มาบอกนี่คือเป็นคิดว่าเจ้าที่เจ้าทางบ่พ่ออ้วน
จักมันเป็นคือเป็น จักไปยังล่ะไปเลาะไปนี่ล่ะไปพ้อเขา
ค่ะ
เขาว่าเลขห้วยเลข2002เด้อเขาว่า
โอ้หันว่าจังซั่น
เออ เออ
เลข2002เด้อ
เออ
ปาดมาบอกเอาคักเอาแน่ปานนี่
สุดก่อนนั่นเขาว่าอัน990เขาว่า
990
เออ
โอ
มันออกแต่ 09สุดนั้น <laughs>
้ ค่ะ โอ้คันซื้ออันคันตัดเลนก็ถูกนั่นแหล้วพ่ออ้วน
มาซื้อบาทมาถามว่ามาซื้ออันบาทมันอั้นเขาว่า
โอ
เลยซื้อไว้โอ้ยซื้อเอาไว้เอาทุนก็น่าว่าจักเด็กจักหน่อยว่ะ
้ ค่ะ
90 09 90
ค่ะ ก็ได้เลยบาดนี้
เออได้อยู่ผมบ่ได้หลาย
โอ้พอได้ค่ากับข้าวเนาะ
อืม
พอได้ค่ากับข้าว
มันเป็นเลขอั้นน่าจะว่าบ่ซื้อหลาย
ค่ะ บาดนี้มาบอกอีกแล้ว
เออมาบอกอีก
2002
เออ คือสามตัวนั่น402ว่าซั่น
ค่ะ
เออ
โอ้สามตัวน่ะ402 402นี่ได้มาจากไสน้อพ่ออ้วน
แม่ ก็อันคนเดียวกันนี่ล่ะสามตัว
โอ้ ผู้เดียวนี่บอก
แม่น
โอ้มาบอกก่อนหน้านี่บ่
นะบอกกันช่วงเดียวกันล่ะ2002อัน
โอ้
สามตัวนั่น402ว่าซั่นเออ
โอ้มาบอกทั้งสองตัวทั้งสามตัว
เออ
ห่วย มาคักแต่น้อบาดนี่
แล้วมันสิแม่นว่าฝันหยังวะ
โอ้ แต่ว่ากัน บ่ค่อยฝันดอกหังฝันผู้นี้มาบอกเลย
เออ
โอ้ บาดนี้ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง FC บัดทีนี้อันก็เป็นตัวเลขแนวทางจากพ่ออ้วนเนาะบาดนี้เพิ่นก็ดีกับความฝันเนาะพ่ออ้วนเนาะ
เออแม่นความฝัน
ก็มีโชคมีลาภนำเป็นประจำอยู่
แม่นก็ถือ
ผู้เก่านี่ล่ะมาบอกคือเก่า
อยู่เรื่อย บ่ซื้อเสียหลายเออ
ผู้ชาย ค่ะแต่ว่าอันที่ฝันนี่นอนอยู่เรือนหลังนี้บ่ค่ะ
นอนอยู่เรือนนี่ล่ะ
โอ้ โอ้ก็คิดว่าแอดมินว่าเจ้าที่เจ้าทางบ่จักพ่ออ้วน
จ้ะ
คิดว่าเพราะว่ามาบอกให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยปานนี้เนาะ โอ้2002พี่น้อง FC 3ตัวพร้อม402 402โอ้ตัวเก่าตัวนี้พ่ออ้วน
จ้ะ
มันสิบ่มาบ่เนาะ4224อีก
จักแหล้วสิบ่มาบ่มาให้แน่
ก็พิจารณาเบิ่งนำกันเนาะพ่ออ้วนเนาะ
แม่น
พิจารณาเป็นแนวทาง
อืม
โอ้ บ้านนี้กินข้าวเช้าแล้วไปเนาะพ่ออ้วน
บ่
โอ้อันนี้มื้อนี้ก็มื้อเลขออกแล้วเนาะพ่ออ้วนเนาะ
เออเออ
ให้ลุ้นตัวเลขแนวทางไปนำกันเด้อบาดนี้พี่น้อง FC
โค้งสุดท้ายแล้ว
โค้งสุดท้ายแล้ว สุดท้ายอีหลีอีหลอแล้วมื้อนี้บาดนี้ ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำพ่ออ้วนเนาะก็แต่เช้าเลยมื้อนี้เพราะว่ามาแล้วรอบหนึ่งช่วง6 โมง แสดงว่าพ่ออ้วนไปนาแม่นบ่คะ
ไปหน้าไปหน้าไปหน้าแต่เช้า
โอ้ออกไปนาแต่เช้าบาดนี้มารอบสองค่ะก็เลยมาพ้อเพิ่นอีกบาดนี้
เขาก็ขึ้นมา แม่นเขาก็ขึ้นมา
พอดีได้ตัวเด็ดพอดีพี่น้อง FC ทั้งสองตัวสามตัว ปาดบาดนี้ทั้งสองตัวสามตัวนี่พ่ออ้วนมักตัวใดหลายกว่ากันมีตัวเน้นตัวมักให้บ่ในนี่
มักแต่0220นี่แหละ
โอ้เน้นมากให้0220เด้อบาดนี้พี่น้อง FC พิจารณาไปนำกันบาดนี้พี่น้อง FC ค่ะ โอ้กระถาเบิ่งเด้อบาดนี้พี่น้อง FC 0220เน้นย้ำให้เป็นพิเศษ แล้วก็สามตัวนี่402พี่น้อง FC อันนี้ก็อยู่ในหมู่บ้านเด้อพี่น้อง FC ก็พอดีจะเสียงดังแหน่จักหน่อยบาดนี้ พ่ออ้วนเพิ่นก็บ่ค่อยได้ออกกล้องเนาะพ่ออ้วนเนาะ ก็เขินอายแหน่จักหน่อยเนาะพ่ออ้วนเนาะ
<laughs>
เออเฮาก็เคยออกเนาะพ่ออ้วนเนาะ ส่วนมากไอ้สิเมียเพิ่นว่าซั่นก็ฝันแม่นคือกันว่าซั่นเนาะพ่ออ้วน โอ้พ่ออ้วนนี่ก็เป็นแฟนของแม่จบนั่นเองเด้อพี่น้อง FC แม่จบเพิ่นก็มีทั้งเลขสูตรทั้งเลขความฝันนั่นเอง บาดนี้พ่ออ้วนเพิ่นก็ฝันดีเพิ่นเว้าให้ฟังงวดว่างหันนี่ก็ฝัน990เนาะพ่ออ้วนเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าเป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภนำคือกัน ก็ว่าสิได้มาถ่ายทำเพิ่นก็เมียเพิ่นเว้าให้ฟังเนาะค่ะ บาดนี้ก็เลยว่าฝันแล้วบ่เนาะก็เลยว่าเพิ่นก็เลยว่าฝันแล้วก็เลยได้มาขอถ่ายทำเพิ่น ค่ะก็พิจารณาเป็นแนวทางนำกันเด้อพี่น้อง FC บาดนี้ ไปหน้านี่ไปเฮ็ดมันบ่พ่ออ้วน
โอ้ไปเบิ่งงัวเบิ่งควายเอางัวเอาควายออกแต่เช้าเลี้ยงไก่ไก่
โอ้เอางัวเอาควายออกลาม
เออ
โอ้ ว่างานนี้เฮ็ดเกิดได้กินเห็ดบ่ล่ะพ่ออ้วน
<laughs> โอ้ยได้กินแน่อยู่
ได้กินแน่อยู่
<laughs> เออ
<laughs> มีแต่คนออกไปหาเห็ดเบิดช่วงว่างหันนี่
เออ มันสู้เขาบ่ได้หรอก
อยู่ก็บ่ได้ไปบ่ทัน
เออ เออ
เนื่องจากป่าก็น้อยลงเนาะ
แม่น
มีแต่ป่ามันส่วนมาก
เออคนหลายกว่าเห็ด
คนหลายก็เฮ็ดว่าซั่นพี่น้อง FC ทางบ้านเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง FC เฮ็ดหลายบ่น้อแต่ทางนี้ เฮ็ดไอ้คนหลายก็เฮ็ดบ้านนี้โอ้
ห่วย
มอเตอร์ไซค์ว่ามัน
รถมอเตอร์ไซค์จอดว่าแม่นอันอยู่ในอัน <laughs> พุ่นแล้วบ่แม่นอยู่ในอันพุ่น
ค่ะ โอ
โอ้ว่ะ
้ จอดเรียงกันหลายสายอยู่
โอ้ย
ว่าแม่นอยู่ในตะการเอาโลด
เออ
โอ้ว่าแม่นตลาดนัดวันพุธเอาโลด
เออคักมัน
<laughs> คักมันติ โอ้ได้ข่าวว่าเฮ็ดออกหลายเนาะแอดมินก็ได้ซีมนำอยู่ว่าซั่น จักหน่อยอยู่คือกัน ค่ะพอได้แกงเนาะ บาดนี้มาลุ้นตัวเลขแนวทางนำกันเด้อแลงนี้บาดที่นี่พ่ออ้วนเพิ่นก็ได้ให้โชคให้ลาภมาแล้วบาดนี้ทั้งสองตัวทั้งสามตัวพี่น้อง FC ค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทาง
พวกผู้เฒ่าผู้หยังก็เงินเดือนก็จะสิไปจงไว้ดึกใส่โลดแม่นแล้วตานี่
ดึกใส่โหลดว่าซั่น <laughs> เสียงกระซิบทั้งข้างดึกใส่โหลดว่าซั่นโอ้ย
เงินเดือนเงินดาวนั่นฮีดใส่โลด
ผู้เพิ่น เฮ็ดใส่โหลดว่าซั่นโอ้เพิ่นนั่น <laughs>
แม่นแล้วตานี่
ผู้เพิ่นมักอันนี้เนาะผู้เพิ่นมักลุ้นเนาะ อันไอ้ซื้อพอได้ลุ้นเนาะ
อืม
ค่ะ
คือบ่ได้รุ่น
ค่ะซื้อพอได้ลุ้น เป็นแนวทางเนาะค่ะ ค่ะเอาก็ขอบคุณพ่ออ้วนหลายๆค่ะ สำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพ่ออ้วน
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะพี่น้อง FC สำหรับตัวเลขแนวทางของพ่ออ้วนเนาะค่ะพี่น้อง FC ก็2002เพิ่นว่าค่ะพี่น้อง FC ค่ะแล้วก็402ค่ะ3ตัวทั้ง2ตัวทั้ง3ตัวแต่ว่าตัวเน้นตัวมักเพิ่นนี่2002เด้อพี่น้อง FC ก็พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะทางช่องของเฮาก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลางเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันแต่อย่างใดค่ะ กทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะพี่น้อง FC ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะพี่น้อง FC การตัดสินใจก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะค่ะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนำกันค่ะในคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆสุขุสุขคนค่ะมีโชคมีชัยสุขุสุขคนเป็นเศรษฐีเงินล้านสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง FC ค่ะคลิปนี้แอดก็ขอลากันไปก่อนค่ะพ้อกันใหม่ค่ะในคลิปหน้าค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ